เทวฤทธิ์มีอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพ ญัตติที่ผมเสนอไปเมื่อสักครู่เรื่องงดเว้นข้อบังคับการประชุม ในข้อบังคับที่ ขออภัย ขออภัยครับวิ่ง รีบวิ่งมาโทษครับข้อบังคับประชุมที่เท่าไหร่แปดสิบสามวรรคสามนะฮะผมต้องขออภัยต้องอนุญาตทางทีมเจ้าหน้าที่ทวนนิดนึงครับผม รีบวิ่งออกมาครับว่ายติตรงนั้นท่านประธานได้วินิจฉัยหรือว่าให้ทางที่ประชุมลงมติว่าเห็นชอบไหมครับว่าจะ โหวตทีละหนึ่งหนึ่งคนต่อหนึ่งหนึ่งเสียงหรือเปล่าครับเพราะว่าไม่งั้นผมต้องต้องขออภัยจริงๆที่คือผมไม่ได้ต้องการที่จะทะเลาะกับใครนะครับแต่ว่าภาพที่มันจะออกมามันจะเป็นการเกรงว่าจะกลายเป็นแพ็คมานะครับซึ่งเราต้องการตัวแทนของวุฒิสภาไปเป็นตัวแทนกรรมาธิการร่วมนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าความเป็นตัวแทนมันไม่ใช่แค่ผู้ชนะหรือเสียงข้างมากเท่านั้นนะครับไม่ใช่ winner take all โปรดพิจารณา ด้วยครับเรียนครับท่านประธานครับ
ครับท่านเทวฤทธิ์ท่านมีกรณี เห็นชอบเป็นอย่างอื่นถูกต้องไหมครับ
ท่านประธานครับเมื่อสักครู่มันมีญัตติที่มีผู้รับรองที่ผมเสนอให้ งดเว้นข้อบังคับการประชุมในส่วนของการวิธีการโหวตนะครับที่เป็นแพ็คทั้งจำนวนเท่าที่จำนวนที่จะเลือก เป็น กรรมาธิการนะครับในข้อบังคับต้องขออภัยน่าจะเป็นข้อบังคับที่แปดสิบสามวรรคสามครับท่านประธาน ที่ที่มีผู้รับรองไปเรียบร้อยแล้วครับที่ท่านประธานบอกว่างั้นเดี๋ยวค่อยมาพิจารณา
ครับผมผมขออนุญาตท่านเทวฤทธิ์นะครับ คือเป็นอย่างนี้นะครับตะกี้เป็นญัตติซ้อนอยู่นะขอให้ท่านเสนอญัตติใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตะกี้ซ้อนอยู่นะครับท่านท่านต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะเกิดความสับสน ครับผมให้โอกาสท่านนะครับในการที่ดำเนินการต่อนะครับ
ครับขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับก็ขออนุญาตนะครับเสนอนะครับเป็นญัตตินะครับก็คืองดเว้นนะครับข้อบังคับการประชุมตามข้อบังคับที่หนึ่งแปดหกนะครับขอให้งดเว้นข้อบังคับการประชุมที่ หนึ่ง แปดสิบสามนะครับวรรคที่ สามนะครับในเรื่องของการให้ สมาชิกออกเสียงลงคะแนนโดยเลือกบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเท่าจำนวนกรรมาธิการที่จะเลือกผมขออนุญาตให้งดเว้นข้อบังคับการประชุมนี้เพื่อให้สามารถได้เลือกเพียงแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งผู้แทนเพื่อจะสะท้อนสะท้อนเสียงของพวกเราโดยแท้จริงขอเสียงรับรองครับผม
ครับ ครบ ครับผู้รับรองครบนะครับ
กราบขอบพระคุณมากครับผม
ผม ท่านสมาชิก